พามาดูการใช้งานตัว GRABO LIFTER ของ DEWALT นะครับตัวใหม่ของเขาเลยนะ หรือว่าเราเรียกกันว่าเป็นเครื่องดูดสูญญากาศนี่แหละครับ การใช้งานตัวนี้จะง่ายนะ เพียงแค่เราเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องแค่เอาตัวเครื่องนะวางเข้าไปบนพื้นผิวที่เราต้องการจะดูดนะครับแล้วกดปุ่มสีเขียว ตัวเครื่องก็จะทำการดูดนะครับ ตัววัสดุให้เราทันที ซึ่งตัวนี้สามารถดูดวัสดุได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุผิวเรียบหรือว่าผิวหยาบก็ดูดได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้หยาบจนมากเกินไป หรือว่าผิวขรุขระจนมากเกินไป เป็น PSI อยู่ เราอยากดูเป็นบาร์ก็ปรับกดแค่นี้เองนะครับ ซึ่งตรงนี้หน้าจอเนี่ยคือเป็นการปรับดูหน่วยหรือว่ามีช่องให้อากาศออกได้นะครับ เมื่ออากาศมันออกไปจนถึง limit แล้ว ตัวเครื่องเขาก็จะกลับมาทำงานให้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นจะมั่นใจได้เลยว่า ตัวเครื่องมันจะดูดได้แน่นแล้วก็ไม่หลุดนะครับ ในส่วนของการรับน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแนวลักษณะแบบนี้นะครับ แนวนอนเนี่ยขนานกับพื้นโลกนะครับ ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้ประมาณ 120 กิโลนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งนะครับ หรือว่าตั้งฉากกับพื้นโลกแบบนี้นะครับ จะรับน้ำหนักได้ที่ประมาณ 60 กิโลกรัม การเอาเครื่องออกเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถกดที่ตัวนี้ได้เลย เห็นไหม เขาจะมี safety อยู่นะครับ ปุ่มสีเขียวเนี่ยหนึ่งครั้งก่อนเพื่อให้สถานะตัวนี้เป็นสีแดงเพื่อที่จะปลดล็อกนะครับ จากนั้นเราก็ต้องมากดตัวนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็น safety อีกหนึ่งชั้นอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมไม่สามารถกดออกได้ใช่ไหมครับ เราจะออกก็ต้องดันแล้วก็กด เขาก็จะคลายแรงดันเนี่ยภายใน 1 วินาทีเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอาตัวเครื่องออกได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการใช้งานตัว GRABO LIFTER ของ DEWALT เบื้องต้นนะ